ได้แล้วไหม นักธนูมา นักธนูมา มาดิ ยิงเข้าไปคูณเท่าไหร่วะ25ลงทุน30นักเวทกูมาแล้วมึง อุ้ยคูณ20อู้ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละครับผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Dragon Treasure Quest นะครับวันนี้จัดงบมา 1,000 ถ้วนๆนะครับมาไปเริ่มกันเลย 1% ของเงินทุนมาครับเกมนี้ ไม่เคยได้เล่นเลยนะ ตอนมันเปิดตัวใหม่ๆก็ไม่ได้เข้ามานะครับวันนี้ก็เลยลองมาเล่นดูแล้วก็ไม่รู้ด้วยมันจ่ายยังไง มาเล่นเน้นมั่วบ้านงานเอาแล้วกันนะครับ มาปิด10อัตราการแตกมันอยู่ที่ 75% นะครับตอนนี้4 ทุ่มเป๊ะเลย การแตกของมันก็ แปลกใหม่ดีช่วงนี้เจอแต่แบบ เนี่ยไอ้พวกแตกอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเล่นนะครับ ไม่ค่อยชอบเล่นนะแต่ว่ามันมาแล้ว คูณ10คูณ10ไหลต่อ โอ้975 บาทนะครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราขยับเบ็ดกันต่อ เกมนี้ มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะครับเฮ้ยมันคืออะไรวะ anti-bet อ๋อ คูณ 1.5 แต่ไม่ต้องเล่นหรอกเอาแบบนี้ให้รอดก่อน เอาแบบนี้ให้รอดก่อนนะทุกคน มังกรเกี่ยวอะไรวะ มันจะต้องไปในฟีเจอร์ก็คือคล้ายๆปลุกแม่มังกรเนี่ยเหรอ ตอนเปิดตัวใหม่ไม่ได้เล่นนะ มันเป็นเกมที่ไม่ชอบเล่นอยู่แล้วอะชอบเล่นพวกอีสาวถ้ำพวก กำนันอะไรอย่างนั้นมากกว่าคูณ10คูณ20มา ดิ นักธนูมีไว้ทำอะไรอ๋อตัวคูณ10 570โอ้ย super mega win ครับ ไปครับ bet 20ต่อ bet 20ได้10 บาทอย่างวะ scatter กี่ตัวไม่รู้เข้า free game แต่เล่นแม่งไปก่อน มั่วบ้านงานจริงๆนะ คูณ10คูณ20มาได้แล้วไหม นักธนูมา นักธนูมา มาดิ ยิงเข้าไปคูณเท่าไหร่วะ25กูดีใจรอเลย คูณ25เจ็ดแค่2975ครับทุกคน เล่นแบบมั่วบ้านงานนะครับอัตราการแตก75 เปอร์ ไปกันต่อครับ free game ไม่มาเดี๋ยวต้องซื้อนะเดี๋ยวเหลือ 5,000 จะซื้อนะครับทุกคน มันมาอีกแล้ว นักธนูมักจะมารอบที่3ป่ะ รอบที่3ป่ะนักธนูจะมา ไหนวะ มาแล้วโอ้โหรอบแรกเลยแล้วมึงจะไปต่อได้ไหมโอ้คูณ3โอ้ย คูณแค่3เอง มันเป็นการแตกแบบใหม่นะครับไม่รู้มันแตกยังไงแต่ก็มันก็คือแต่อู้นักเวท2อาชีพเลยมึง มา2อาชีพได้คูณ11คุณนึกว่าจะเป็น100 2607นะครับโอ้แตกเยอะอยู่แตกเยอะอยู่ อ่ะมันไม่มีฟีเจอร์ให้เราก็ซื้อ bet 30 2250อยากรู้ข้างในเป็นยังไง เอ้า ว่าวได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว free game มันซื้อว่าวได้ด้วยเหรอวะ ชื่อ2250กูไปไหน กูว่าไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว ขอ คือยังไงวะอ่ะลองดู bet หนึ่งดิ มัน ไม่เข้าฟรีว่ะทุกคนทำไมวะ ไม่เคยเจอซื้อฟีเจอร์ ไม่เข้าฟรีได้ด้วยเหรอ โอ้โหแบบนี้แบบแย่มากนะ คืออะไรอ่ะเนี่ย ก็ยังไม่เข้า เดี๋ยว โอ้โห scatter 4ตัว anti-bet คืออะไรเปิด คือมันซื้อไม่ได้นะครับทุกคน แบบนี้มันซื้อไม่ได้มันคูณ 1.5 อ่ะกูยัดแม่ง bet นี้แหละ bet 30ยัดเข้ คือทิ้งไป 2,200 อ่ะ ไม่เข้า free game กูไม่เคยเจอใน PG เกมแรกเลย ปกติเข้าใจว่าซื้อ free game มันต้องเข้าได้ตลอด ใช่ปะ โอ้โหแล้ว4 scatter ยากมากนะแบบช่องว่างแม่งเขาเรียกว่าช่องมันน้อยอ่ะ โอ้โห15ลงทุน30นักเวทกูมาแล้วมึง อุ้ยคูณ ยิบอู45เชี่ย ไปอีกได้ปะ ไปอีก โอ้โหไปอีก118คูณ45โอ้โหแม่งแถวสองแม่งกัก เอ้า5,332พอ 10,000กำไร9,083พอแล้ววันนี้งงมาก free game คือซื้อเร็วไม่ได้ แปลกใจตรงนี้นะครับ มันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าใครรู้ตอบหน่อย โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้เล่นเกมไหนรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ